สื่อใหญ่โป๊แตกโดนแหกยับหลังมโนโยงนายแพทย์กฤษเป็นเจ้าของบริษัทนำเข้าวัคซีนรุ่นน้องดวงฤทธิ์สืบเนื่องจากกรณีที่ทางด้านของโลกโซเชียลได้เผยแพร่จดหมายจากบริษัท เอ็กแคป Access จำกัดที่อ้างว่าต้องการเสนอขายวัคซีนซิโนฟาร์ม ยี่สิบ ล้านโดสให้กับรัฐบาลทั้งที่บริษัทดังกล่าวไม่มีคุณสมบัติเพียงพอเนื่องจากเป็นบริษัทประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจเรื่องยาหรือเรื่องการแพทย์แต่อย่างใดและหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทคือนายกรกิจกิติศิลป์ซึ่งมีความสนิทสนมกันอย่างมากกับนายดวงฤทธิ์บุญนาคสถาปนิกชื่อดังและแกนนำกลุ่มแคร์แต่ที่น่าแปลกใจเข้าไปใหญ่ได้มีสื่อใหญ่หลายๆสำนักมีความพยายามสร้างความน่าเชื่อถือของบริษัท เอ็กแคป Access จำกัดว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์และยาโดยให้ข้อมูลว่านายกรกิจกิติศิลป์หนึ่งในคณะกรรมการบริษัทเป็นศัลยแพทย์เชี่ยวชาญระบบทางเดินอาหารทั้งที่ความจริงแล้วไม่ใช่แต่อย่างใดเขาแค่มีชื่อและนามสกุลที่คล้ายกับนายแพทย์กฤษกิติศิลป์ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกันและล่าสุดทางด้านของผู้ใช้ Facebook ชื่อปณียาตันทเกษมซึ่งเป็นพี่สาวของนายแพทย์กฤษกิติศิลป์ผู้เสียหายที่ถูกแอบอ้างได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวโดยมีรายละเอียดว่าขออนุญาตใช้พื้นที่บน Facebook แก้ไขข้อมูลให้นายแพทย์กฤษกิติศิลป์น้องชายของนกเองค่ะตามที่ปรากฏมีข่าวเรื่องการเสนอขายวัคซีนซิโนฟาร์มจำนวน ยี่สิบ ล้านโดสให้กับรัฐบาลโดยบริษัท เอ็กแคป Access จำกัดซึ่งมีนายกรกิจกิติศิลป์เป็นกรรมการบริษัทและมีสื่อหลากหลายช่องรวมทั้งสื่อออนไลน์ได้มีการให้ข้อมูลว่านายกรกิจเป็นศัลยแพทย์เชี่ยวชาญระบบทางเดินอาหารประจำในหลายโรงพยาบาลและได้ลงรูปน้องชายผ่านสื่อต่างๆนั้นทำให้เกิดความเสียหายและมีผู้เข้าใจผิดเนื่องจากมีชื่อคล้ายกันโดยสอบถามถึงเรื่องดังกล่าวมายังครอบครัวเราเป็นจำนวนมากขอเรียนชี้แจงดังนี้ค่ะนายกรกิจมิได้เป็นแพทย์และมิใช่บุคคลบุคคลเดียวกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กฤษกิติศิลป์ศัลยแพทย์ประจำภาควิชาศัลยศาสตร์จุฬาลงกรณ์สภากาชาดรวมถึงนายแพทย์กฤษไม่เคยเปิดบริษัทส่วนตัวใดๆนอกเหนือจากงานตามวิชาชีพแพทย์เท่านั้นค่ะขอความกรุณาแก้ไขข้อมูลและโปรดช่วยสื่อข้อมูลที่ถูกต้องให้ด้วยนะคะและอย่าส่งต่อข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงต่อไปเลยค่ะขอบคุณมากค่ะปณียาตันทเกษมพี่สาวหมอกฤษกิติศิลป์หลังจากที่ทางด้านของพี่สาวนายแพทย์กฤษได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไปแล้วนั้นได้มีคนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจล่าสุดได้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งเปิดเผยว่าทางด้านของนายแพทย์กฤษเตรียมแถลงข่าวเรื่องดังกล่าวไว้แล้วพร้อมกับโพสต์ภาพข่าวของช่อง เนชั่น ทีวี ยี่สิบสอง รายการทันข่าวเช้าโดยได้นำภาพของนายแพทย์กฤษพร้อมข้อมูลของนายแพทย์กฤษไปออกอากาศสร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก